น้ำเป็นปัจจัยสี่ที่ขาดไม่ได้ในชีวิตประจําวันการมีน้ํากินน้ําใช้ที่พอเพียงอาจจะเป็นเรื่องที่ห่างไกลของชาวอำเภอท่าปลาความยากลําบากที่พวกเขาได้รับคงจะไม่มีใครเล่าได้ดีไปกว่าชาวอําเภอท่าปลาครับด้วยพระมหากรุณาที่คุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระราชดำริให้กรมชลประทานจัดหาแหล่งน้ําให้แก่ประชาชนในพื้นที่ที่อบพยพมาจากการสร้างเขื่อนสิริกิตโครงการห้วยน้ํารีอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ถือเป็นความหวังที่รอคอยมานานนับ40ปีประโยชน์สุขกำลังจะเกิดขึ้นในทุกครัวเรือนมาอยู่ในเขตจัดสรรคนนี้คมขขอจัดสรรข้น,นี้นะมาตัออง้งแต่พศ2อ1 2แถวนี้เป็นป่ามุดนะครับแห้งแรงครับแถวนี้หมู่มีต้นไม้อย่างอีงอ้หรต้นมใหญ่ๆนี่หม,มู่นีมีแต่ป่ามุดสภาพแล้ว10ปีก่อนท่านนี่แย่ที่สุดเลยจดต้องไปเอาน้ำต่างบ้านมาขินมาอาบ หลงไปทา้งน้ำมันประมาณสามกิโลแล้วหน้ามากินอาหารการกินหนึงบ่ต้องพูดถึงเลยสักใคก็ปลูกบัวได้มะพร้าวกปลูกบัวได้กล้วยก็ปลูกบัวได้เพราะดินมันแหง้งดนินแหง้งมา้ะทนทุกทรมานกันอยู่ประมาณสิบสิบปีขึ้นนะต่อมาเขาก็มีการโค้งการทำขอน้ำลาดอําลิขอได้ ต่อท่อมาคือประชาชนผ่านเป็นบางตำมนบางหมู่มาได้เสมอทั่วไปบางหมู่ก็มาได้ใช่เลยก็่วกด้ก็แตกเลยก็่วกยิงน,นับวันกับยิงยิงซึกหลออติ๊กๆอ่ะทอน,นี่นะหมดอายุมันแย่งน้ำกันนะวันที่เขาปิดพูนปุ๊บมาได้เปิดมา,มาัางเพศหมู่นี้น้ำใช้เองกับนการต่ตวากันวันที่เปิดมาปุ๊บขนอยู่ตรทางเปิดเอาบบจักพอเนาะ เปิดมาเราไปโหดผกโหดมะเขือโหดต้นไม้ต้นอย่างทั้งปลายนอาอบ่อใดอีกแล้ว mm hmm. กว่าอย่าเพาะกำหนดของพิษว้าใหญ่อย่าแล้วคอยเปลี่ยนไปหมู่บ้านอื่นม mm hmm. <laughs> าเชื่อครับเป็นปากเป็นเสียงกันมาตลอดครับ mm hmm. ถ้าก็ดสร้างเขื่อนน้ำลีตามความขาดหวังของประชาชนเหลืกลอก้องคงอยาก mm hmm. มีผลดีขึ้น mm hmm. มีน้ำใสกันขึ้น โครงการอ่างเก็บน้าห้วยน้ํารีอันเนื่องมาจากพระราชะดำริเป็นสิ่งที่ชาวท่าปลารอคอยด้วยความสามารถในการกระจายน้ําไปยังชุมชนต่างๆอย่างทั่วถึงเป็นสิ่งที่พวกเขาคาดหวังและการมีน้ําท่าที่อุดมสมบูรณ์เป็นสิ่งที่ชาวท่าปลารอคอยมานานนับชั่วอายุคนครับ